สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำทะเลผัดผงกะหรี่มาฝาก เนื้อแน่นๆแบบนี้นะครับกุ้งหมึกเด้งๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับกุ้งขาวนะครับเวลาที่โจ๊กได้มาโจ๊กจะมาแกะเอาหัวนะครับส่วนตัวนะครับโจ๊กจะไม่เอาขามันออกนะครับเพราะว่าโจ๊กชอบทานส่วนนี้มันค่อนข้างกรอบแล้วก็อร่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานสามารถเอาออกได้เลยนะครับแล้วก็แกะเปลือกเอาไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะผ่าหลังนะครับเอาเส้นดำด้านหลังออกนะครับแบบนี้ครับผมแล้วก็ล้างทำความสะอาดเลยนะครับทำให้ครบทุกตัวเลยนะครับ วันนี้ใช้กุ้งที่เป็นกุ้งขาวนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับแบบนี้ครับ เช่นกันนะครับปลาหมึกนะครับก็จะล้างทำความสะอาดด้านในนะครับให้เรียบร้อยนะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นหมึกกล้วยนะครับ สดๆเลยนะครับ หัวนะครับโจ๊กก็จะเอาเมือกที่เป็นสีขุ่นๆตรงนี้ออกนะครับเมือกที่เป็นหมึกแล้วก็ขุ่นๆเมือกๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะผ่านะครับเอาฟันเอาปากเอาอะไรแบบนี้ออกนะครับรวมถึงตาด้วยนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาไว้ครับ ในส่วนบริเวณตัวของปลาหมึกนะครับเราก็จะหั่นเป็นแว่นนะครับวันนี้นะครับ ความหนาก็ประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับจะสุกกำลังดีนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้น เราก็จะหั่นต้นขึ้นช่ายเป็นท่อนนะครับความยาวประมาณหนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ ต้นหอมนะครับหั่นเช่นกันนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับเราจะหั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้นะครับโจ๊กจะไม่หั่นเป็นชิ้นยาวนะครับโจ๊กหั่นกลางหนึ่งครั้งแล้วก็สลับกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นแบบนี้ครับทานค่อนข้างง่ายกว่าชิ้นยาวนะครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้สองเม็ดนะครับวันนี้นะครับ หั่นเตรียมไว้ได้เลยครับ หลังจากเราหั่นผักสดต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาทำซอสสำหรับผัดผงกะหรี่นะครับเริ่มจากไข่ไก่นะครับวันนี้โจ๊กจะใช้แค่สองฟองนะครับเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตีให้แหลกเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงแล้วนะครับอันดับแรกนะครับเราจะใช้น้ำพริกเผานะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับอัตราส่วนต่างๆโจ๊กเขียนให้ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถจดไปได้นะครับผงปรุงรสนะครับ พริกไทยป่นครับผม น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับผม ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปได้เลย ในส่วนของซีอิ๊วขาวนะครับโจ๊กจะใส่แค่บางส่วนก่อนนะครับอัตราส่วนเดี๋ยวเขียนให้ด้านล่างนะครับเราจะเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ปรุงรสกุ้งกับหมึกตอนผัดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะตีเข้ากันในระดับหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่ผงกะหรี่นะครับ ผงกะหรี่นะครับ วันนี้โจ๊กใช้เป็นแบบซองนะครับ ในอัตราส่วนที่โจ๊กใช้เนี่ยโจ๊กจะใช้หนึ่งซองนะครับ ซึ่งจะพอดีนะครับ ไม่ฉุนเกินไม่บางเกินนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปนะครับ อันนี้โจ๊กได้มาจากรถกับข้าว ซองสีเขียวทองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีให้ผงกะหรี่เข้ากับซอสเราอีกทีหนึ่งนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ ส่วนผสมต่อไปเราจะใส่นมข้นจืดนะครับ โจ๊กใช้หนึ่งกระป๋องเล็กเลยนะครับ ตามอัตราส่วนนี้เลยนะครับ มันจะพอดีเป๊ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันเช่นเคยนะครับ เราก็จะได้ซอสสำหรับผัดผงกะหรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อน เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ นั่นก็คือการผัดกุ้งผัดปลาหมึกผัดส่วนต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนราดซอสนะครับ เริ่มจากน้ำมันสำหรับผัดนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับที่เราสับเอาไว้นะครับ หรือใครจะใช้เป็นกระเทียมไทยโขลกก็ได้นะครับ หอมเหมือนกันครับ พอดีวันนี้โจ๊กมีกระเทียมจีนเลยใช้กระเทียมจีนสับนะครับ ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองหอมก่อนนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟยังไม่ต้องแรงมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เร่งไฟแล้วก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกได้เลยนะครับ เริ่มจากกุ้งก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ ถ้าใครสะดวกสามารถลวกไว้ก่อนก็ได้นะครับ จะช่วยลดการหดตัวได้ในกรณีที่เราทำขายหรือว่าทำในอัตราส่วนเยอะๆนะครับ แต่นี้ถ้าเราทำทานเองอัตราส่วนน้อยๆก็สามารถผัดไปพร้อมกันได้เลยครับ เพราะว่าซอสเนี่ยเราปรุงไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นเอาไว้นะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ผัดสักครู่ก่อนนะครับ ให้หอมหัวใหญ่เริ่มโดนความร้อนจนเริ่มสุกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ส่วนที่เราเหลือไว้นะครับ อัตราส่วนเช่นเคยจะเขียนให้ด้านล่างนะครับ สามารถลงไปดูได้ ผัดจนกุ้งกับปลาหมึกนะครับ สุกราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ไม่ต้องให้สุกแบบเวลดันไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแข็งกว่าที่เราจะใส่ซอสลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ซอสนะครับ ที่เราตีเอาไว้ในขั้นตอนแรกลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เริ่มเร่งไฟแรงจัดๆได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะผัดให้ซอสเซตตัวนะครับ ในซอสมีไข่อยู่ ฉะนั้นมันจะเซตตัวมาเป็นก้อนๆนะครับ ตั้งไฟรอสักครู่นะครับ รอให้เริ่มเซตตัวนะครับ สูตรของโจ๊กจะเป็นผัดแบบมีน้ำฉ่ำๆนิดนึงนะครับ จะไม่ได้แห้งกังจนเกินไปนะครับ เพราะรู้สึกว่าส่วนตัวผัดผงกะหรี่นะครับ ถ้าแห้งเกินจะไม่น่าทานนะครับ นี่นะครับ ซอสเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ จะเป็นครีมครีมแบบนี้นะครับ หลังจากได้ครีมครีมแบบนี้ไม่ต้องรอช้านะครับ เราใส่ส่วนผสมอื่นๆได้เลย เช่นพริกนะครับ ต้นหอม แล้วก็สุดท้ายตามด้วยขึ้นช่ายนะครับ ที่เราหั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็เร่งไฟแรงๆนะครับ ตรงนี้ผัดครู่เดียวนะครับ ให้ผักสลดนะครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราผัดนานไปกว่านี้นะครับ มันจะแห้งแล้วก็ไม่น่าทานเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ถ้าใครชอบแบบแห้งๆก็ผัดไฟแรงผัดนานกว่านี้นิดนึงก็ได้ แต่ระวังเรื่องปลาหมึกกับกุ้งจะแข็งนะครับ นี่นะครับ พอทุกอย่างสลดเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เมนูทะเลผัดผงกะหรี่ง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ อัตราส่วนเช่นเคยโจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำสามารถนำไปทำได้เลยนะครับ วิธีทำตามนี้อัตราส่วนก็อยู่ใต้คลิปจดไปได้นะครับ หรือใครจะก๊อปไปก็ได้นะครับ แนะนำเลยคือถ้าใครชอบแบบซอสฉ่ำๆนะครับ เวลาที่เราผัดเนี่ยอย่าผัดให้แห้งเกินไปนะครับ นี่นะครับ มันจะออกมาเป็นซอสฉ่ำๆแบบนี้ นี่คือสูตรที่โจ๊กชอบทานบ่อยๆนะครับ กุ้งหมึกจะสุกกำลังดีนะครับ แต่ถ้าใคร จะผัดในปริมาณเยอะๆ หรือว่าไปทำขายในปริมาณเยอะๆ ทำเลี้ยงปริมาณเยอะๆ แนะนำว่าให้ผัดกุ้งปลาหมึกแยกหรือว่าลวกกุ้งปลาหมึกแยกเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการผัดในปริมาณเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานกว่านี้ ฉะนั้นกุ้งกับปลาหมึกจะสุกเกินไปหรือ overcook นะครับ จะทำให้แข็งเหนียวและไม่อร่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับ หรือว่าอยากได้วิธีทำของเมนูอะไรที่เพื่อนๆอยากทำนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โจ๊กทยอยนำส่วนผสมและวิธีทำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 Tomjoke Foodtv นะครับ จะทยอยเอาส่วนผสมลงไปเรื่อยๆนะครับ สูตรอาหารนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโจ๊กนะครับ แล้วเจอกันในเมนูหน้า วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ